ฮัลโหล มีใครเห็นไหมคะ <laughs> แวะมาบอกฝันดีเฉยๆค่ะ ตอนนี้หน้าเหลืองมากเลย ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มห้าสิบหกแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วก็ อยากแวะมาเล่นด้วยสัก สี่นาที <laughs> ก่อนจะเที่ยงคืนนะคะ ฮู้ฮู้ หน้าเหลืองไหมฮะ เพราะว่า ตอนนี้ จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ มาบอกฝันดีเฉยๆ แล้วก็ เปลี่ยนที่ก่อน ฮู้ฮู้ เพิ่งกลับถึงบ้านค่ะ แต่ว่า ลบเครื่องสำอางมาจาก ข้างนอกแล้ว เพราะว่า ไม่ไหวเลยวันนี้แต่งหน้าทั้งวันก็คือต้องลบเครื่องสำอางแล้วนะคะ หน้าก็คือไม่มีแม้แต่ครีม สักตัว <laughs> เลยตอนนี้มีแต่ลิปสติกนะคะ อีกสามนาทีค่ะทุกคน ลุ้นไหม เพิ่งเคยไลฟ์แบบว่า แบบ เวลาเฉียดฉิวค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้ไลฟ์แบบว่า เลยเที่ยงคืนใช่ไหมคะ อันนี้ก็คืออีกสามนาทีค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าพอมาถึงบ้านปุ๊บไลฟ์นิดนึงละกันหรือว่าแวะมาบอกฝันดี ทุกคนยังไม่นอนกันอีกเหรอคะ หนูคิดว่า ทุกคนจะนอนกันแล้ว แล้วหนูก็จะแอบมา ไลฟ์ เย้ทันฝันดีเหมือนกันค่ะ <laughs> ถ้าสมมติว่า หนูแบบ ไลฟ์เกินเที่ยงคืนอย่างเงี้ย พรุ่งนี้หนูจะโดนเรียกไหมคะ ทุกคนคิดว่า คุณนุ้ยผัดขมิ้น <laughs> เพราะว่าตอนนี้ ไฟห้องนอนมันเหลืองมากเลยค่ะ อีกสองนาทีนะคะทุกคน คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วก็ ถ้าทำงานมาเหนื่อยๆก็ขอให้หายเหนื่อยไวๆนะคะ สู้ๆ แล้วก็หนูก็อาจจะมาอีกในวันพรุ่งนี้ ค่ะ มาแบบไม่ต้องเร่งรีบแบบวันนี้แบบคืนนี้นะคะ มาแล้วหรอมาแล้ว ตาง่วงมาก <laughs> ตาจะปิดแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะ ห้าสิบเก้าแล้ว อีกหนึ่งนาทีจะไปแล้วนะคะ ไว้มาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ฝันดีค่ะ ฝันดีครับผม ผมยาวแล้วจริงๆ ใช่ค่ะ ผมยาวแล้วจริงๆ ฝันดีอบน้อย ฝันดีครับ ง่วงยังง่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะ <laughs> กี่โมงครับ จะไปแล้วครับ อีกหนึ่งนาทีค่ะ ตอนนี้รอให้มันเป็นศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ก็จะกดออกแล้ว <laughs> ฝันดีค่ะที่รัก ฝันดีค่ะที่รัก <laughs> ฝันดีค่ะ ฝันดีเจ้าดื้อของเขา ฝันดีเจ้าดื้อของเขา <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ